คำถามนี้นะครับคือหัวใจหลักของเรื่องที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้เลย ความฝันที่เราเห็นกันแทบทุกคืนเนี่ยแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่
เคยกันไหมครับ ที่ในฝันเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นใครอีกคนไปเลย เป็นสุดยอดนักสู้ เป็นมหาเศรษฐี หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องธรรมดาธรรมดาอย่างการได้กลับไปใช้ชีวิตกับใครบางคนอีกครั้ง ประสบการณ์ที่น่ามหัศจรรย์แบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่เราจะมาไขคำตอบกัน
คือต้องบอกว่าคำถามนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงยุคปัจจุบัน นักคิด นักวิทยาศาสตร์ ต่างก็พยายามหาคำตอบกันมาตลอดว่า โลกที่เราสร้างขึ้นมาตอนหลับเนี่ยมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
เอาละครับ เพื่อที่จะหาคำตอบเนี่ยเรามาเริ่มกันที่พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์กันก่อนดีกว่า เพื่อให้เราเข้าใจตรงกัน ก่อนที่จะไปสำรวจความเป็นไปได้ที่มันน่าทึ่งยิ่งกว่านั้นในลำดับถัดไปครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า ความฝันเนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบหลักๆ แบบแรกคือฝันธรรมดา หรือ non lucid dream อันนี้เราก็จะไหลไปตามเรื่องเลย ไม่รู้ตัวว่ากำลังฝันอยู่ แต่อีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือ lucid dream หรือฝันรู้ตัว ซึ่งเราจะตระหนักได้ว่า เฮ้ย นี่เรากำลังฝันอยู่นี่หว่า และบางทีก็สามารถควบคุมสิ่งต่างๆ ในฝันได้ด้วย
แล้วทีนี้นะครับเพื่อที่จะวัดความแตกต่างที่ว่าเนี่ยให้มันเห็นภาพชัดๆ เป็นรูปธรรมขึ้นมา ในปี 2013 ก็เลยมีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งสร้างเครื่องมือที่เจ๋งมากๆขึ้นมาครับ เขาเรียกมันว่า Lucid Scale ซึ่งถือเป็นเครื่องมือชิ้นแรกๆเลยที่พยายามจะเปลี่ยนประสบการณ์ในฝัน ที่มันจับต้องไม่ได้ ให้ออกมาเป็นตัวเลขที่พิสูจน์ได้ เจ้ามาตรวัด Lucid เนี่ยมันจะแบ่งประสบการณ์ในฝันออกเป็น 8 อย่างหลักๆ เลยครับ ที่สำคัญสำคัญก็จะมีอย่างเช่น Insight หรือการที่เราตระหนักว่ากำลังฝันอยู่ Control คือความสามารถในการควบคุมเรื่องราวในฝัน ไปจนถึง Realism หรือความรู้สึกสมจริงของความฝันนั้นๆ แล้วนี่ก็คือข้อมูลที่ได้มาจากการวิจัยจริง ๆ เลยนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าคะแนนในด้าน Insight กับ Control ใน Lucid Dream เนี่ยมันสูงกว่าฝันธรรมดาแบบคนละเรื่องเลย ซึ่งก็ make sense ถูกไหมครับ เพราะว่าพอเรารู้ตัวว่าฝัน เราก็น่าจะควบคุมมันได้มากขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับ มันมีจุดหนึ่งที่น่าประหลาดใจมากๆ ซ่อนอยู่
และนี่แหละครับคือจุดพีคเลย งานวิจัยกลับพบว่าถึงแม้เราจะรู้ตัวเต็มที่ว่ากำลังฝันอยู่ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ความฝันนั้นรู้สึกสมจริงน้อยลงเลยแม้แต่น้อย พูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าจะฝันแบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ความรู้สึกสมจริงที่เราได้รับมันเท่ากันเป๊ะๆเลยครับ
คำถามนี้แหละครับ ที่จะพาเราก้าวข้ามจากขอบเขตของวิทยาศาสตร์สมอง ไปสู่คำถามที่มันลึกซึ้งและท้าทายกว่านั้นอีก ก็ในเมื่อความรู้สึกสมจริงมันไม่ได้ต่างกันเลย แล้วไอ้โลกในความฝันที่เราเข้าไปอยู่น่ะ มันคืออะไรกันแน่
โอเคครับ จากคำถามที่น่าทึ่งเมื่อกี้นี้ เราจะลองขยับสเกลการสำรวจของเราให้ใหญ่ขึ้น จากโลกของจิตวิทยา ไปสู่ความเป็นไปได้อันน่าทึ่งในโลกของฟิสิกส์กันบ้าง
คือการที่เราจะไปสำรวจไอเดียที่ว่าความฝันมันอาจจะเป็นมากกว่าแค่จินตนาการเนี่ย เราอาจจะต้องเปิดใจกับทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่มันอาจจะฟังดูหลุดโลกไปสักหน่อย แต่ก็น่าสนใจมากๆเลยครับ และทฤษฎีแรกที่เราจะมาดูกันก็คือทฤษฎีสตริงหรือ string theory ครับ ซึ่งเป็นทฤษฎีที่เสนอแนวคิดที่อาจจะปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับสสารไปเลยก็ได้ ไอเดียหลักๆ ของทฤษฎีนี้ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเนี่ยครับ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่จุดเล็กๆ นะ แต่มันคือเส้นด้ายพลังงานที่กำลังสั่นอยู่ตลอดเวลาเลย เหมือนสายกีตาร์นะครับ สั่นแบบนึงก็ได้โน้ตตัวนึง สั่นอีกแบบก็ได้อีกโน้ต การสั่นที่ต่างกันของเส้นด้ายพวกนี้แหละ ที่ทำให้เราเห็นมันเป็นอนุภาคคนละชนิดกัน
และจุดที่มันพีคที่สุดของทฤษฎีนี้ก็คือ เพื่อให้สมการคณิตศาสตร์ของมันทำงานได้แบบลงตัวเป๊ะๆนะครับ จักรวาลของเราเนี่ยจะต้องไม่ได้มีแค่ 4 มิติอย่างที่เรารู้จักกัน แต่ต้องมีมิติเชิงพื้นที่ซ่อนอยู่อีก รวมทั้งหมดเป็น 10 มิติครับ
อ้าว แล้วทำไมเราไม่เคยเห็นมิติที่เหลือเลยล่ะ ทฤษฎีเขาอธิบายว่ามิติพวกนั้นนะครับ มันม้วนตัวอยู่ในระดับที่เล็กจิ๋วมากๆ เล็กจนเราไม่มีทางจะมองเห็นหรือตรวจจับได้เลย แต่นี่แหละครับคือประตู การมีอยู่ของมิติที่มองไม่เห็นพวกนี้มันเปิดเป็นไปได้ว่าอาจจะมีจักรวาลอื่น ๆ ที่สั่นอยู่ในมิติที่ต่างจากเราไปก็ได้
และนี่คือจุดที่ฟิสิกส์ล้ำๆเมื่อกี้จะมาเจอกับเรื่องความฝันของเราครับ ผ่านทฤษฎีที่น่าทึ่งมากๆ ที่เรียกว่า biocentrism หรือทฤษฎีชีวศูนย์กลาง
มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งครับ ชื่อโรเบิร์ตแลนซาเขาเสนอแนวคิดที่แบบว่าพลิกทุกอย่างที่เราเคยเข้าใจเลยก็ว่าได้ เขาเชื่อว่าชีวิตกับจิตสำนึกเนี่ยไม่ใช่แค่ผลพลอยได้ของจักรวาลนะ แต่เป็นผู้สร้างจักรวาลขึ้นมาต่างหาก
หัวใจของทฤษฎีนี้มันอยู่ในประโยคนี้เลยครับ พูดง่ายๆก็คือความเป็นจริงที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันเกิดขึ้นได้เพราะมีเราคอยมองมันอยู่ ถ้าไม่มีใครคอยสังเกตการณ์สิ่งต่างๆ ก็อาจจะเป็นแค่กลุ่มก้อนของความน่าจะเป็นที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนั่นเอง แล้วมันมาเกี่ยวกับความฝันได้ยังไง คือแลนซาเชื่อว่าไม่ว่าจะตอนตื่นหรือตอนฝันนะครับ มันคือกระบวนการเดียวกันเลย จิตสำนึกของเรากำลังเลือกความเป็นจริงขึ้นมาให้ปรากฏ ข้อแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนตื่นเนี่ยเราถูกกฎฟิสิกส์กับความทรงจำล็อกเอาไว้ แต่พอเราหลับข้อจำกัดพวกนั้นมันคลายออก จิตสำนึกเราเลยเป็นอิสระ สามารถเข้าไปแตะความเป็นไปได้อื่น ๆ ที่เราไม่เคยเจอในโลกความจริงได้ อย่างเช่นการบินได้ หรือการไปในที่ที่ไม่เคยมีอยู่จริงอะครับ
มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็น 2 มุมมองที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ เกี่ยวกับว่าจริง ๆ แล้วความฝันคืออะไรกันแน่
สรุปง่ายๆ ก็คือเรามี 2 คำอธิบายหลักๆ เลยครับ มุมมองแรกคือมุมมองทางวิทยาศาสตร์สมอง ที่บอกว่าความฝันก็คือการที่สมองจัดระเบียบข้อมูล ความจำ อารมณ์ อะไรพวกนี้ กับอีกมุมมองหนึ่งที่ได้แรงบันดาลใจมาจากฟิสิกส์ควอนตัมที่เสนอว่า หรือว่าความฝันเนี่ยมันคือการที่เราได้แวบเข้าไปสัมผัสกับความเป็นจริงอื่น หรือที่เรียกกันว่าโลกคู่ขนานนั่นเอง
สุดท้ายแล้วคำตอบที่ถูกต้อง 100%อาจจะยังไม่มีในวันนี้ แต่คำถามนี้จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองความฝันไปเลยครับ คืนนี้ตอนที่กำลังจะหลับแล้วเข้าสู่โลกแห่งความฝัน ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย มันคือแค่เศษเสี้ยวความทรงจำหรือว่ามันคือการเดินทางไปเยือนอีกโลกหนึ่งกันแน่
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดติดตามช่อง Quantum Aura พร้อมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ